แม่ง
ฉลามคามแม่งเอาเรื่อง
คามนี่ฆ่าคนเดียวแต่ต้องใช้เป็นประโยชน์อะ
กูใช้ไม่ได้กูนี่แหละจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ตาย
เคครัช
วัน คือวันนี้ได้2แชมป์อะชิวๆอะ ได้มง
เชี่ยดูได้แชมป์ง่าย
กุฎคืนมาแล้ว2อันพอดี เอาเสียมงกุฎ2อันค่าชุดมา
เดี๋ยวผมก็ดองมงกุฎต่อไปซื้อรันซีซั่น2
ใช่
สกินสวยๆจะได้ไหม
ตอนนี้มี5มงกุฎอะ
ก็ได้แบบแรอันหนึ่ง ให้เร็ว กุยหน้าสุด โอ้ยมึงจะผลักกูทำไมวะ
โอ้ย โอ้ย จะกูโดดไม่ได้เนาะ
กระเด็น
ตายเว้ย
ไอ้ม้าแตงโมนี่อะไรวะเนี่ยอุ้ยกระเด็น
โอ้ยแม่ง
เข้าไปเร็ว
อะไร
งานนี้แม่งรอกันไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ไอ้พวกบ้า ตายเว้ยกระโดดพอดี
โอ้ยกลัวกูแพ้แล้วล่ะ
เชีย
ไม่เป็นใจเลยอ่ะ
เชียเว้ยนั่นรักกระโดดตายกลางอากาศ
ไม่นะพี่แท้
ฮือเสียมา
เราเสียอาชาไปหนึ่งแล้ว
มีเหลือตั้งหลายตัวไอ้สัส
ไอ้พวกม้าไม่มีคุณภาพพวกนี้เราไม่ต้องการหรอก
จะเจอมาร์คิเมล่าข้างบน
เออมึงเจอม้าที่บินได้ ให้นมได้ด้วย
มาที่บินได้ กองทัพอาชาสวรรค์ เริ่มได้
กล้วย
องุ่นแล้วกัน องุ่นเดี๋ยว
เมื่อกี้มึงโดดอะไรของมึง
โอ้ย มีคนจับกูเว้ย
เราต้องโทรล่ะตรงนี้ เดี๋ยว ยืนยันตำแหน่ง
เชอรี่อยู่บนเชอรี่แล้ว
กล้วยส้มแตงโมเชอรี่โอเค
กูเห็นม้าคิเมล่าเหมือนกับมึงด้วยไอ้เจ
กล้วยส้มแตงโม
เขาก็ไม่ใช่สายพันธุ์ที่มีตัวเดียวเท่านั้น
ส้มเอ้ยนี่นี่นี่ ตรงนี้มันตรงนี้มัน ไอ้จ้ากูวงไหน
มันบอกส้มใช่ไหมเมื่อกี้
กูหลอกไอ้คนหนึ่ง
กูเห็น มึ
ไอ้มึงพูดไปมันจะได้ยินเหรอวะ
ง มีแต่กูที่ได้ยิน ถ้ากูกระโดดไปหานะถ้ากูกระโดดลงกล้วยไปนะตะเกียกูก็ ไปน้ำแล้ว จำไว้เนี่ยเวลาบนเมื่อกี้ แอปเปิลอยู่ไหนวะ
ไปตรงนี้ตรงนี้
ขวา
ไอ้อา
ดีนะกู
เขาไป
รู้
อยู่ตรงนี้
เปลี่ยนกันไอ้นี่ก็ยืนอยู่คนเดียว
เอาจำเป็นไหมอะจำเป็นที่ต้องไปเบียดมา
ไม่เผื่อหลอกได้ไง
social distancing อะรู้จักเปล่า
เผื่อมันหลอกเขาได้จะลงไปกันหมดเลย
เชีย
มึงจะ
สมใจพวกมึง
สลาม
เอา
แล้วไง
อย่างนี้ทุกรอบไม่ได้นะ
ลาม
ระดับนี้แล้วพวกมึงผ่านได้สบายอยู่แล้ว
มึงจะ
จะต้องไปเจอปีศาจ
เอาอย่างนี้ทุกรอบไม่ได้
กูอยู่หน้าสุดเลยเว้ยรอบนี้ครูคงต้องลองวิ่งแล้ว กูเจอม้าเหมือนในแทนด้วยม้าสีน้ำตาล
ลองกระโดดขึ้นบ่อดิ
ไม่เอาอะเสี่ยงเกินไม่ชอบ เลยทุกคนแม่งอัดกูเข้าเบาะไปเลย
ครับ โอเคไปละบาย
อุ้ย อุ้ยเอา เชี่ย ชิดไปหน่อย
ตรงนั้นประจำเลยกูอะ
โอ๊ย เอา มึงเห็นใช่ไหมตะกี้มันยังมีคนผลักกูอะ
เชี่ย ท่าเดียวกับกูเลยแต่ปกติตรงนั้นจะเป็นสลามไปแล้ว
ผลักกูกลางอากาศ
โอ๊ย
ซึ่งถ้าเกิดมึงโดนไอ้ท่าเมื่อกี้นะ
เอาเชี่ย
แหม่ยืนขอบไปก็ไม่ได้นะ
มีเขาขอก็มึงก็โดนผลักลงด้วยคน เชี่ยอย่างนี้กูเสียเวลามากเลยกับไอ้ท่าไม้ตาย
ยื นขวางยืนขวางยืนขวาง กองทัพมายืนขวางมันข้าขอสั่งพวกเจ้า
เออแต่เจ
อะไร
แหม
มึงมาจับกูทำไมกูเป็นพวกมึง
กองทัพมาจงแกล้งพวกเขา
ปีศาจแค่นั้นนะทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย เฮ้ยเชี่ยกูกระโดดเตียงกลางมาเนี่ย
อะไรวะ อ่อนไอ้สัส
จบ
ลวกไอ้เหี้ยลวกกันหมด มาเร็วมาเร็ว มา
ทำไมกูกลัวไอ้ม้าตัวนี้จังวะ กระโดดข้ามหัวม้าไปเลยไม่เห็นหัวมึง
โอเค
เย้ยเย้ย
อะไร รอหน่อยรอหน่อย
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
กระบองเพชรนี่ไม่น่าไว้ใจวะ
ช่างมันเถอะ
ไม่กล้าไปเลยนั่นไงว่าแล้วโดน
ไปละอ้าวเหลือ4 คน แม่งตกกันหมดเลยเหรอ
ไม่
ไม่มันแค่ยังไม่เข้าเฉย
อ๋อ อ๋อผมนึกว่าเข้าไปแล้วแบบ เชี่ยตรงนี้ม้าแม่งสู้กันมาเนี่ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
กองทัพมา
แม่งสู้กันใหญ่เลย
มากับสับปะรดไม่สู้กัน
มาราชันมาราชัน
กับสับปะรดหน้าดำนะ เฮ้ยมันเป็นม้าทองคำเลยนะดูดีๆ
กองทัพม้าราชัน
เอาเว้ย
เชีย
เอาเว้ย
สัตว์เอ๊ะ
ซาสึเกะ
ม้าเรามีศักดิ์ศรีนะเขาสู้ตัวต่อตัวนะ
ไอ้ แม่งกิ้ง
เข้าไปเร็ว
ไอ้ตะวันรถ
เข้าไม่ทัน
ตะวันก็ไม่ทัน แม่งกิ้งสาวตลก โอ้โห
โอ้แม่ง ไม่น่าเลย
กูเสียวจะเป็นอันนั้นน่ะ ฟุตบอล
แปด
แปลก
ก็สี่
โอกาสเป็นฟุตบอล
คิวสโกเลยก็ได้ตาสีเนี่ย วีตาสามไม่เอาเข้าเลย
ฟุตบอล
กูว่าดีไม่ดี
ฟุตบอล
final ได้เลยอะ
ฟุตบอล
โอ้แม่ง
เฮียจังแล้วก็ไปจับทางแม่ง
มันชอบอ่ะมันชอบบังคับว่าแปดคนไม่ต้องฟุตบอลยังไงทำไมไม่รู้แล้วก็สี่คนไม่ฟอร์มอเทนก็ไอ โรยัลฟอร์มโบอ่ะโคตรทุเรศเลย
อยู่สีฟ้าเว้ยกูมีม้าอยู่หนึ่งตัว สามตัวรวมแล้วสาม
ไอ้
เชี่ยม้าหมดเลยนี่หว่า
กองทัพหมาราชันเลยสัตว์
มึงสู้หน่อยม้ากินได้แล้วล่ะ
ไกอาชาสวรรค์
อาชาตะวัน
เอ้ย
ไป
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาไว้
แม่งยิงชิ่งยิงชิ่ง
ได้อยู่เรียบร้อยเข้า นั่นแหละ
เฮ้ย เจอแล้วผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูยิงมาหน่อยเสิร์ฟมา
กองทัพมา เอ้ยระวัง โคกนั่นแหละครับ
โกเรามีโกอยู่
เอ้ย
มีโกอยู่
เอ้ยโอเคไปแล้ว
ไม่มีโกนะไม่มีโกเข้าเลย 2-0
ว้าว เอ้ยเข้าไปแล้วเรียบร้อย2-0นะจ๊ะ
มีการเหน็บหน่วงซะด้วยโอ้โห
เฮียผู้รักษาประตูแม่งทำหน้าที่ดีว่ะ
เยี่ยม เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
เฮ้ย
แม่งยืนถูกที่ด้วยอะ
โดนแย่งบอลไปแล้ว ปุ๊บ หยุดที่ตรงนี้ก่อน <laughs> กูไปจับแม่ง
เรียบร้อยเร็วเข้า เสร็จ
ผู้รักษาประตู
หน้าแหละคอมโบสวย
รอลูกฟรีรอลูกฟรี ต้องป้องกันต้องป้องกัน
กองทัพอาชาสวรรค์
โอเค
เปิดการ์ดกับดักทำงานไอ้นี่ไม่ต้อง
ลูกเลยวะผู้รักษาประตูไหวปะวะ สกัดหนึ่งลูก
ไหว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  ผู้รักษาประตูแม่งอย่างเก่งผมว่ามันได้แชมป์แน่เลย
4-0
เชียเอาแล้วฝั่งนู้นแม่งเริ่มเล่นผู้รักษาประตูแล้ว
มากันก่อนมากันตรงนี้ก่อนมันก็
เอาอะไรเอา
เล่นตุ๊ก
อย่าเลี้ยงเข้าโกตัวเองดิโอ้โหชิบหายเข้าเลย
เพโทษแล้ววะ เอาเลย
เอ้า
หมดกันคลีนชีท
หมดการคลีนชีตไม่ใช่ไอ้ทรง
โอเค เนี่ยมันชุดยังไงให้มันตรงไปขนาดนั้นวะกูไม่เคยได้เลย
5-1 มันต้องไม่แหลกอ่ะ เข้าเร็ว เดี๋ยวรอถ่วงให้ มาตรงนี้
เอ้ยอย่าแล้วผู้รักษาประตูเออผู้รักษาประตูแม่ง
ผู้รักษาประตูแม่งจะโดนเล่น
ผู้รักษาประตูแม่งอย่างเก่ง
6-1บราซิลเว้ย 7-1
เฮ้ยเชี่ย
เยอรมัน
มึงออกไป
อย่าผู้รักษาประตูหาย
7-1
ผู้รักษาประตูเป็นเยอะไปหน่อยไม่เป็นไรรอลูกฟรีรอลูกฟรี
เอ้า โอ้
เฮ้ย
แหมนี่ว่าจะ7-1แล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ย
เย่แม่งช่วยกูยิงเฉย
โอนโกยเหี้ย
7-3 โอนโก
กูแม่งทรยศว่ะ
อ้า
เชี่ย โอ้โห8-3
8-3ยศ
ชิวๆอ่ะ แต่ไป เหลือสี่ปะ
รอบนี้ต้องอวยแล้ว
เหลือไม่จับหางก็ฟอร์มอเทนแล้ววะ
สี่อย่างนี้
กองทัพอาชาสวรรค์
เชียร์การแข่งขันของม้าสี่ตัว
หมาทั้งนั้นเลยนี่หว่า
อาชาสวรรค์ทำงานนะ
เชียร์
โอ้ไม่ว่ะ
โอ้
เทน
มอเทน นี่มัน อ่า
เดี๋ยวกูช่วย มา มึงอยู่ไหน
เชียร์
ผมขอแทงม้าที่มันมีหางนกอะครับผมแทงตัวนั้น
เดี๋ยวกูช่วยจับ
ถึงแม้ว่าเราจะบอกเป็นม้าสี่ตัวแต่ก็มีม้าไม่สมประกอบหนึ่งตัว
ผมแทงม้าตัวนี้ครับ
จับไปเร็ว ไปดึงกันแล้วไป รีบวิ่ง
มันช่วยได้แค่ตัวเดียวอะ <chuckles> ที่เหลือพี่เจต้องเอาตัวรอดกับมันเองอะ
เออ โอ๊ยเดี๋ยวแล้ว
ขาอ่อน
เสีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปฝั่งนู้นเลยเว้ย
โอ้ยโดดแล้วแต่ว่ายังวิ่งได้เว้ย เฮ้ยไอ้เจ้เอ้ย
อุ้ย เอ้ยอะไรกูยังไม่โดนเว้ย
โอ้ย ไปเร็วไหนทำได้เพื่อน
ไปเร็วพี่เจ
ฮึบ
เร็ว
มงกุฎกำลังขึ้นอย่าเพิ่ง โดนเลย
เอ๊ะเย้
เอ้ยโอ้ย yes
อาชาสวรรค์ทำงาน
ถึงแม้กูจะเป็นม้า ครึ่งม้าครึ่งนกและครึ่งอีกัว
มาพิการ
กูก็ได้เว้ย
เว้ย ทุกคนได้แชมป์หมดแล้วเย้
ทุกคนได้แชมป์ในวันนี้นะ
ทางงานพี่เจก็เปลี่ยนเป็นชุดม้าได้เต็มยศได้เลยนะ
ใช่
การจับของกูไม่สูญเปล่า
เยี่ยมมากขอบคุณมาก คุณลินแม่งช่วยเพื่อนมาสองคนแล้ว
ไม่ไอรอบที่ไอแทนได้อะกูไม่ได้เต็มใจช่วยนะเว้ย กูโดนมันขโมยแต่ไอรอบเนี้ยกูเต็มใจช่วยมึง กูยอมจับให้ เอ
เย่เป็นม้ากับเขาแล้ว
คุณลินโจรแบบขู่มันก็มีวิธีแบบโจร
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรจริง
แต่นี้กูค่อนข้างเซียนอยู่นะเนื่องจากว่ากูใช้ วิชาวังวนได้
กองทัพอาชาสวรรค์เคลื่อนพล
เป็นม้าด้วย กูไม่ใช่พวกไม่สมประกอบอีกต่อไป
โอ้ย ปาดหน่อยพี่นานแหละนาน
ขอ
ตรงนั้นหน่อยสิ
หน่อย โอเค
เออนั่นแหละ นั่นแหละปัดไปตรงนั้นเร็วเออปัดกูไป
ไม่ใช่ปัดเขาโอ้
โอ้ยเอ้า เอาวะโอ้ย เชี่ยลอยขึ้นฟ้าเลย มา
ไม่ใช่ปัดกลับมาไอสัตว์
เชี่ยปัดกลับมาดิแม่ง นั่งชิปเลย
โอ้
คุณลินอยู่ไหนเนี่ย
อึ๊บ
ตามมาอยู่ครับ
ได้แชมป์มอเตอร์ฟอร์นะ อุ้ย เราข้ามมาพอดี
มาด้วยไม่ธรรมดา
โอ้ เข้ามุมไว้
โอเคได้ตรงกลางเหมือนกัน
อุ้ย
เอ้ยเข้า
อ้า ไม่ทันไม่ทัน
มุมไปหน่อย
ฉันจะแสดงเทคนิคนั้นให้ดูเอง อื้อ ไอ้
เอ้าเกี่ยวไปนิดหน่อย
ไอ้เหี้ย
แรงไป
เป็นไม่ได้
มาอีกสักทีหนึ่ง ไอ้
โอ้
เจ็บไปแล้ว
โอ้ย
เยอะ
เหลือกี่คนเนี่ย
มาสีน้ำตาล เข้าไปหมดแล้วป่ะ
โอโน โอโน
แปด
เอ้ยทันอยู่
เฮ้ยทันอยู่
ติดเล่นมากเลย
เฮ้ยตอนนี้โล่งตอนนี้โล่งได้คนได้คน
เมื่อกี้กูเล่นมากไปหน่อย
จริง ไม่น่าเล่นมากเลย
ไอ้หมาป่าโอ้โห
ถ้าหมาป่า หมาป่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะมีคนโดน
ต้องยืนรอแล้ว
อ๋อจะกระโดดทำไม
ไอ้เหี้ยแม่ง
อาจจะมีคนโดนปัดเข้าไปก่อนเลยก็ได้แบบข้ามหัวไปเลยอะไรอย่างนี้
อันนั้นปัดมุมต้องพอดีจริง แล้วไอ้ด่านที่ผลไม้ยิงเป็นอาร์ตี้ให้กูเรียกว่าอะไรดีจะได้ไม่สับสนเนี่ย
ผลไม้อาร์ตี้ ตะบนกระสุนปืนใหญ่ตก
ถ้าเรียนนั้นเขาเรียกอะไรนะ
ผลไม้ไททันลิงไง
ผลไม้ไททันลิง
นี่ถ้าเข้าฉากนั้นนี่ก็แบบมึงคิดดูดิฝูงม้าแม่งพุ่งไป
ใช่เลย ตรงนี้
องุ่นวะตรงนี้แหละ จะมีใคร stage diving ไหมไม่มีนะ
ล่วงไปหนึ่งคนแล้ว
แตงโมเชอรี่ส้ม
ไม่เชอรี่ก็ส้มอ่ะ
กูเห็นแตงโมเดินได้อยู่แถวนี้วะ
ไม่เชอรี่ก็ส้มว่ะ
มีม้าแตงโมด้วย
เชอรี่ส้มแอปเปิ้ล
ออกเป็นศพว่ะ
ส้ม
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ทุกคนแม่งรักกันเฮ้ยมึงอย่าผลักลงไปทุกคนต้องรักกันสิ เชอรี่แอปเปิลกล้วย
เชอรี่แล้วกัน
เชอรี่แอปเปิลกล้วยองุ่น
แตงโมด้วยนะ
มีแตงโมด้วยเหรอ
เออมี
โอ้โหแม่งอยู่มุมนู่นเลย อาจจะเป็นแตงโมก็ได้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มึงกับม้าตัวไหน
แตงโมนี่ฮาเลยนะ เชอรี่ว่ะ
เชอรี่
ตรงนี้ตรงนี้
อย่าพักกูสิวะ
อ้าวมีคนร่วมแล้ว
นั่นสิใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเสียม้าไปหนึ่งตัว
สามสาม สามรอบติดแล้วนะ
ทำไมต้องไปทักด้วยกูยิ่งไม่มั่นใจอยู่
สาม สามรอบติดแล้วนะ
ได้เวลาแกล้งอีกแล้วนะ
สามกูอาจจะไม่รอดแล้ว
ว่ากูจะไม่รอดเอาอะดิ หรือกูเปลี่ยนจาก 1% ของกูเป็น 0.5 ดีไหมวะ
โอกาสรอดผม50-50ผมจะไม่รอดก็ได้ผมจะรอดก็ได้
กูอยู่แถวหน้ากูคงต้องวิ่งแล้วล่ะ
เอาผิดตรงไหนอ่ะ
ป่าหรอกมันมาชนคนที่ใช้เส้นทางหลัก โอ้ยไอเชีย
ล่วงหมดเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นเต็มตาเลย
วะเกิดอะไรขึ้นวะ
แม่งมีคนมาขวางไม่ให้กูลุกไงแล้วกูก็โดนพื้นแม่งกระแทกหน้าไปเลย
No
ใครแม่งผลักกูว่าใหญ่
อย่า
ไอ้กูลิงอยู่ไหนวะ7เท่าไหร่นะ7 7 7 5 9 0
ครับเดี๋ยวหาก่อน
ตรงนี้เกาะไม่ได้เหรอ โอ้ย
ได้สิ
โอ้ย
นั่นแหละกูได้แชมป์แล้วกูพอใจ
สลามไม่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเว้ย
โอ้โหแม่งไอ้นั
เอ้า
กมวยแม่งดันกูเดี๋ยว
ไอ้พวกล่วงลงมาไม่จะชนไหมเนี่ย
ชนดิ
เวลามีอยู่เวลามีอยู่ โอ๊ย
เอ้า
อันนี้กูโดดพลาดเอง
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
ครับ
นั่นแทนใช่ไหมที่วิ่งวิ่งกำลังขึ้นไปตรงที่อุ้ย บูลินนี่แม่ง โคตรน่ากลัวเลย
ตรงนี้จะขึ้นได้ปะ
ได้
ได้ดิ
เฮ้ยอย่ามาสะดุดตรงนี้ไอ้เหี้ย
น่าเศร้านะไปแล้ว
เชี่ย
ใครแม่งทำกูสะดุดวะ
บ๊ายบาย
ก็มาอะไรแตงโม เอ้ยยืน
เกือบ
เชียร์มี โหแม่งยืนอยู่หน้าประตูเพียบเลย
Yeah.
เข้าไปแล้ว
แขน
ไอ้เหี้ย
เอ้า เชี่ยไปแล้ว
อะไรวะ
เห็นคาตาเลย
โอ้โห ไปกันเถอะ
ไปดีกว่าไปพวก
ไอ้นักมวย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นักมวย
ไอ้นั่นอดเรียหมด
นักมวยไม่โบกมืออยู่เลย
โบกมือตกรอบ โอ้ บอกแล้วมันมีเวลาจำกัด
ขุดตกตั้งแต่แรกแล้ว แม่งสุดเซ็งมาก
แม่งเอ้ย
อาชาตัวนี้ยังไม่ตายแล้วเหลืออาชาแตงโมกับ อาชา ม้าลายแล้วก็ นั่นอาชาเหรอ อาเหลือง ว้าย โอเคอันนี้ไม่มีทางลัดเราต้อง ไปแบบ เอ็กคูซีอะ
เชียร์ aggressive แบบไปแบบ aggressive กว่า
โอ้ทางนี้มัน
ตรงนั้นมันก็เดินตรงไปช่องนึงไม่ตกแล้ว
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ยัง เลี้ยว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 เอ้า
อ้า ไอพวกชอบดันจำไว้นะเดี๋ยว
โดนเลย
อ้า
เลย มา 7 คนเองวะ
แม่งดันกูอ่ะ ดันเก่งนะมึงอ่ะ
เชี่ยมันอยู่ข้างหน้าหมดเลยเข้าไปยาก
ตรงไปเลยตรงไปเลย โอ้
เอ้ย จบแล้วไม่ทันแล้วครบแล้ว
จบแล้วจบไม่ทันแล้ว GG well played เออ
เชียไอ้มาเกียน
มาเกณฑ์
เชียมึงจะจับกูทำไมฮะไอ้มาลาย
อยู่ด้วยกันไง
อุ้ย
เรามาอยู่ด้วยกันดีกว่า
โอเค อ้า
เอ้ย เอ้ย
ก็แอบ
เฮ้ย
นี่แหละเอา
อะไร
ใครแม่งเบียดกูโต
ไม่ใช่กูด้วยนะ
กู กูก็ไม่ใช่ คนร้ายแหละต้องเป็นม้าหนึ่งในพวกเราแน่
อ้า
เห็นเลยนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้ตกนั้น
ๆเข้ามาแล้วปะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมาพักกูสิวะ ผักมีเครื่องนะครับ
โอ้ยตรงนี้เยอะเว้ย
รวมไปสองแล้ว
ผักมีเครื่องนะครับ
ครับ
โอ้ยอ้า เอ้ย
โอ้ยมึงอย่าผลักวะ
แม่งมีคนผลัก
โอ้
ไอ้พวก
อุ้ยไม่ดีไม่เสี่ยง
ชอบ
ใครจับกูวะ ไอ้ม้านี่ไอ้ม้าทรยศ
เอ้ยไอ้ม้าเอ้ย
เฮ้ยม้าไหนไม่มีหลายม้า
มันมีม้าทรยศเว้ยเฮีย
ปึ๊บ
ไม่มีหลายม้า
มันมีม้าที่คอยฆ่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์มันอยู่เว้ย
จริงเหรอเนี่ย
จริง
ใช่แล้ว
โอ้ นี่กัน
ในพวกเรามีคนทรยศอยู่ ไอ้เชี่ยแม่ง
เฮ้ย
อ้าว อย่าบอกนะว่า
จับกูแล้วหักไป
อ๋อ
ใครทำ
ใครทำเพื่อนมาเพื่อนแก้วฉัน
ม้าไง
ม้าใช่ไหม
มา
เออ
ไหน
ม้าสักลายสีเหลืองอะ
อาศัยเหลือง เฮ้ยเห็นละ เหลืองอ่อนเหลืองแก่วะ
กี้แม่งจับกูอยู่เว้ย
มันก็มีอยู่ตัวเดียวเว้ย เขา จะใช้พวกคนทุกคนนะในการ
โอ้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 
ผลักเพื่อเปิดทางนะ ป่าผู้ชี้นำ
จับวะ
ตรงไปตรงไปตรงไป
อุ้ยอุ้ย
ตรงไปหรือเปล่าตรงไปหรือเปล่า
อุ้ย ก้าวต่อไปก้าวต่อไป ก้าวต่อไป
ไม่วะ
โอ้ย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 
เอ้ย
ตรงนี้
โอ้ย
ก้าวต่อไป
เปล่า ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เฮ้ย
งั้นก็ตรงนี้เลย
ก้าวต่อไป
yes
แม่ง
เอ้ยเหี้ยคนทรยศเข้าไปแล้ว
เหี้ยที่สุด
yes
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคนเว้ยโควต้าสุดท้าย
ไอ้เหี้ยแล้วคนเดียวไอ้เหี้ย
อ้าวมึงร่วงเหรอ
แม่งจบแล้วจริงๆเอาจำทางกันได้ปะนะกูว่ามันจำได้
ก็ช่องสุดท้ายวิ่งไปถึงนั้นแล้ว
ไอ้เขียวสบายใจเลยมึง
ไปเลย
หมาป่าแม่งลืมทาง เขาร้ายคือคนทรยศแม่งเดินเข้าไปอยู่ เนี่ยเขารอไปอยู่
เหลือม้า4 5ตัว
แล้วเมื่อกี้อะกูก็ไปล่วงไอ้ตรงปลายพอดีทำให้พวกแม่งรู้เลยว่าทางปลอดภัยคืออะไร
ในห้าตัวนี้ เชี่ยมัน
มา
รู้ไปแล้ว ไอ้นี่มันเก่งเว้ย
โอ้ย
ไอ้นี่มัน
โอ้ย
ไม่ อย่า
จบแล้ว
ฮือไม่คนทรยศ
ทรยิต
ไอคนทรยศมันได้แชมป์
เออ นี่กูจะมาเห็นคนทรยศต่อหน้า มันได้ดิบได้ดีหรือเนี่ย
ไออาชาตัวนี้มันอาชาที่ อาชาเลวอะ
ทำไมคนชั่วมันได้ดิบได้ดีอย่างนี้วะ
อาชาเลว
ที่ดอเดส
โอเดส
น่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัวตรงที่แม่งทุกคนแม่งมา
แม่งอัดอยู่ในรูเดียวกันและพานกูไม่ได้ไปไหนอะ
เออกูโดนเหยียบ ก็เซ็งเลย
ปักเรียบร้อย
คือถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบพุ่งไปชนประตูที่ถูกแล้วไปเลยอะอันนั้นคงไม่ต้องกลัว
นี่คือเราไม่ใช่คน
มันมีม้าแตงโมเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้แต่มันไม่ใส่ท่อนล่างว่ะ
เชียใช่ไหม
เย็นแค่เฮ้ยไม่ดู
เฮ้ย ชัดเลย
เฮ้ย
เชียคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่เล่นเว้ย
คอปเตอร์ไม้ไผ่ อย่างน้อยมึงชนประตูให้พวกกูดูหน่อยก็ได้
โอ้
กูจะได้ไม่ต้องลำบากกัน
ตานี้มันจบแล้ว
เพราะ มันจบแล้วเพื่อนมันจบแล้วอาชาสวรรค์
เชียถ้ามึงได้มงกุฎจากตานี้กูคารวะมึงเลย
เราต้องไปหยุดแฮกเกอร์เว้ย เราต้องทำให้ได้เราต้องไปหยุดแฮกเกอร์
ที่ มึงพูดถึงคอปเตอร์ไม้ไผ่กูนึกถึงหน้าใจแอนแบบ <laughs> ขึ้นมาเลย
เราต้องไปหยุดแฮกเกอร์ให้ได้
นึกถึงภาพทุกคนบินด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยกัน
ดูพี่เจอ
โดบิตะ
เราต้องกำจัดมันให้ได้
fuck เลย จำไว้นะไ
มันคือมะเขือเทศ
กูใจดีจากคอปเตอร์นะฮะ
มันคือมะเขือเทศบินได้กูจำได้
อ้มะเขือเทศแขนเขียวนะมะเขือเทศแขนเขียวนะจำไว้นี่นะ เฮียเนี่ย
ไหนมะเขือเทศแขนเขียวอ๋อเดี๋ยวละ
ด้านล่าง
โอเคโอเคอยู่แถวกลางๆ
ของกูมันแหละของกูเห็นอยู่ข้างบน
เราพร้อมจะระเบิดตัวเอง
มีทีมเหลือง2คน แดง1 คน
ยังไงมันต้องบินให้ดูแน่ๆเว้ยไม่มีทางมันลงเดินกับพวกเราหรอก
น้ำเงินมีหนึ่ง
ไหนวะ
เราอยู่ไหนกันดีวะ
หาก่อน
เราอยู่เหลืองว่ะ
เชีย
ไม่ใช่ไม่นี่ไม่มี มั้ง
ในนี้ไม่มีในนี้ไม่มี
อย่าบอกนะว่า
งั้นก็ เราต้อง
น้ำเงินมันอยู่น้ำเงิน
มันอยู่น้ำเงิน
มันอยู่น้ำเงิน
ทำยังไงก็ได้ให้น้ำเงินมันแพ้ไป
ไม่ ทำไงมันก็ได้ให้น้ำเงินมาแพ้
อย่าไปแช่งมันเดี๋ยวมันชนะ
อย่าให้มันชนะ
ไอ้เฮียกูเคยเห็น
แม่งบินมาโขกโอ้โห
ไอ้เฮียนี่มันแมกนิโต้นี่หว่า มะเขือเทศแมกนิโต้
เฮ้ยน้ำเงินแม่ง เฮ้ยทีมน้ำเงินน่าจะเข้าใจว่ะ
เว้ยน้ำ
ทีมน้ำเงินน่าจะเข้าใจสิ่งที่เรากำลังสื่อ
น้ำเงิน
ใช่
น้ำเงินเริ่มเทเกมแล้วว่ะ
ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เลย
มั้ง
เอานะ
มึงสู้ผู้เล่น30คนไม่ได้หรอก มึงแค่โบคนเดียว
น้ำเงินกำลังเทเกมอยู่
มันเก่งว่ะ
ยังไงก็อย่าให้น้ำเงินชนะ
เออ
คือสีอื่นไม่เป็นไรเว้ยยังไงพวกเราก็เข้ารอบขอแค่สีน้ำเงินตายก็พอ
ได้เหรอเอ๊ะมา
คือเราหวังอยู่แค่อย่างเดียวเว้ยว่าน้ำเงินทีมน้ำเงินเขาจะเข้าใจซึ่งกูคิดว่าเขาเข้าใจนะ
ใช่กูคิดอย่างนั้น
กูว่าแดงไม่เข้าใจว่ะ
แดงมันจะไม่เข้าใจก็เรื่องของมันเดี๋ยว
เชื่อ
เออ
คือด้วย speed ของเราสู้มันไม่ได้
น้ำเงิน ต้องอีกสองลูกอ่ะ
เอาสีแดงเข้าไป
มันอยู่ข้างในหมดเลยอ่ะชิบหายละ ไอ้เหี้ยแดงจะแพ้แล้วชิบหาย
ไอ้เหี้ยน้ำเงินแม่งสกอร์ขาดลอย
โอ้โหแดง
โอ้โหก็ดู speed เดี๋ยวแม่ง เหมือนมึงสู้กับ The Flash
อ่า
เราจะควงกับแฮกเกอร์ยังไงดี ถ้าเป็นฟอร์มเทนนะจบเลยยอม
นั่นสิ พอมาเท่นกูแบบนั่งนั่งนั่งดีดนิ้วอยู่หน้าทางเริ่มอ่ะ
เออ
เขาแม่ง3 วิก็จบแล้วจริง
โอ้โหอันนี้แม่งชิวๆเลยมันนะชิวอยู่คนเดียวเลย
แม่ง ยอดมนุษย์เลย
ชิวๆมันชิวคนเดียวแม่งบินเลย จับ
ไม่รู้อ้าวจับผิดไปจับนกพิราบเฉย
จับไม่ได้วะ
ยังไม่ทันได้จับเลยครับโดนมันบินไปแล้ว
เฮ้ย
คือทุกคนในห้องนี้ก็ไม่ได้ออกกันนะ <laughs> เท่าที่ดูเนี่ยแต่เหมือนพยายามจะไปขวาง
มันขวางไม่ได้ไงไอ้โล่นั้นมันขึ้นข้างบนไปแล้วอ่ะ
ไม่แต่ยิ่งยื้อ พวก เรามันยิ่งสู้ไม่ได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย อันนี้ได้
ถ้าเดี๋ยวก่อน
ทีมไหนวะ
แต่มันคนเดียวได้เลยนะ
อันนั้นรู้ ทีมไหนวะ ไม่งั้นต้องให้อีกทีมที่มันอยู่ด้วยเข้าใจอะแล้วก็มาช่วยพวกเราแทนที่จะไปดันให้มัน
แล้วไงมันก็รู้ว่า
เอาชิบหายละ
ไม่ใช่ทีมเรา ไม่ใช่ทีมเรา
อยู่ทีมไหนวะ
ไม่ได้ทีมเรา
มันอยู่ทีมฟ้าฟ้าฟ้า
ทีมฟ้าทีมฟ้า
ฟ้า
สีแดงวะ
ฟ้าจะเข้าใจปะวะ
แดงแดงมันอยู่แดงมันอยู่แดง
ไอ
สีแดง
สีแดงเหรอ
เรารีบดันก่อนรีบดันก่อน
อันก่อนนั้นก่อนเป้าหมายของเราคือชนะ แดงกัน3 คนไหวปะเดี๋ยวเราวิ่งมาข้างหน้ากัน
ไหวไหว ไหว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  เปลี่ยน
เร็วเร็วเร็ว
ได้เปลี่ยน
เป็นเน้นทิศเน้นทิศ
ได้มาได้มาได้มาเออได้
โอเค
มา go go
สีแดงกำลังยื้อเวลาให้อยู่
สีแดงยื้ออยู่ใช่ป่ะโอเค
เออสีแดงตอนนี้37โอเค
โอเคโอเค สีแดงยังไม่ลง
ช่วยสีฟ้าช่วยสีฟ้า ช่วยสีฟ้า
โอเคเดี๋ยวกูดันไอ้นี่ให้ดันเหลืองให้
ชอบใจอะไรผิดวะเนี่ย
ไอแดงมันดันกันเองอยู่
โอเค
โอเค
โอ้มันมีคนเทเกมไว้ขอบคุณมากฝั่งแดงขอบคุณมาก
ทำความเคารพวีรบุรุษ
ทำ วีรบุรุษฝั่งแดงทุกคนที่ไม่ใช่ไอเหี้ยนี่ ซาลูด
เราจะจำพวกนายตลอดไปถึงแม้เราจะไม่รู้ชื่อพวกนาย
ขอซาลูดวีรบุรุษทุกคนที่ช่วยกันเทแฮกเกอร์คนนั้น
เราขอถวายหัวใจให้กับท่าน
ขอคารวะ
ปรากฏไอ้มะเขือเทศคนสุดท้ายนั่นเป็นคนที่โป
<laughs>
พีคเลยนะ
อ๋อมอเทนวะ
เชี่ย ปรากฏมีโปรอีกคนหนึ่งที่มันไม่ยอมเปิดเผยตัวตนออกมานะ
เชี่ย เรื่องมันจะพีคเกินไปไหม
โอเคครับ
เฮ้ยเราเป็นม้าเพียง3ตัวที่อยู่ในนี้วะ
อาชาสวรรค์3คนไป let's go อย่าทำให้สวรรค์
อยู่หน้าเลย
ต้องสั่นสะเทือน
ไหนมีแฮกเกอร์ปลอมตัวมาบอกว่า
สวรรค์ต้องสั่นสะเทือนเว้ยเมื่อเจอ
โอ้ยล้มไอ้สัส
กองทัพ อาชาสวรรค์ไป
ผมยังไม่เห็น ใครล้มวะ
แยกทางแยกทาง โอ้ยโอ้โห
โดนแล้วโดนเล่นแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
พวกมึงรอดกันได้ไงวะ โอ้โดนแล้วไง
เฮ้ย
ป้วง
โอ้ย
ไปเลยอ้าว
โอ้โอ้
เชียร์แล้ว
โอ้ ไปจับไปจับมัน ไปจับเย
ใครวะพี่แทนแม่งสุดยอดไปเลย
้ สุดยอดเลย
ฉันคือม้าแตงโม
ม้าแตงโมอาชาสวรรค์
อย่างน้อยก็
ปราบปลื้มคุณยิ่งนัก
เราชนะแฮกเกอร์ได้แล้วเราก็ได้แชมป์
Yes we beat fucking hacker โอ้ไฮ
เย่
ขอถวายหัวใจแด่ทีมสีแดงเมื่อกี้ด้วย
ไลท์ ไฮไลท์เลยว่ะ นี่